แม่คะยิ่งกว่ากลับมาแล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
คือสตูดิโอไหนเห็นหนูเห็นแม่ไปเมาส์อยู่ในรายการรายการหนึ่ง
ค่ะ ก็เป็นสตูดิโอถ่ายรายการนี่แหละค่ะ ก็มีนโยบายคือการปิดข่าว ปิดยังไงก็ได้ให้มิดที่สุด ปิดยังไงก็ได้ให้คนไม่รู้ พนักงานคนไหนในสตูดิโอติดเชื้อโควิด -19 จะถูกหิ้วปีกออกไปทิ้งตรงข้างถนน แล้วก็รอให้รถมารับ และที่สำคัญห้ามบอกว่าติดมาจากสตูดิโอนี้ ถ้าใครบอกว่าติดมาจากสตูดิโอนี้จะถูกไล่ออก และถ้าดาราคนไหนเผยไทม์ไลน์ว่าติดมาจากสตูดิโอนี้ ดาราคนนั้นจะไม่มีงานกับสตูดิโอนี้ตลอดไปค่ะ
แม่อันนี้ข้อมูลจริงหรือเปล่าหรือแม่ไปได้ยินข่าวโคมลอยหรือเปล่า
คนในสตูดิโอเล่าให้ฉันฟัง
จริงเหรอแม่
นะมันเป็นข้อมูลจริงค่ะ แล้วติดกันสนั่นด้วย ติดกันแบบเยอะมาก เขาก็พยายามแก้ไขแล้วแต่มันไม่รอด มันไม่รอดจริงๆ มันก็ยังติดอยู่ แล้วก็ยังติดกันเรื่อยๆ ก่อนหน้าที่จะเป็นข่าวเนี่ยติดกันประมาณ 30 กว่าคน
แม่อันนี้คือ confirm เลยเหรอแม่
ใช่ค่ะ คนใน confirm มาเลยค่ะ
แล้วมีแชทลงแชทหลุดก่อนหน้านี้อีกเห็นแม่เคยเมาให้หนูฟังมันโป๊ะแตกกันแรงเลยนะแม่ยังไงอ่ะ
อ๋อเรื่องแชทหลุดมันก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งไม่เกี่ยวกับเรื่องของการติดเชื้อ
อืม ค่ะ
แต่เขาพยายามปิดข่าวกันว่าของเขาเนี่ยใสสะอาดบาเบลใสๆ
อือหือ
แต่จริงๆแล้วคนติดเชื้อเยอะมาก หลายคนก็ติดมาจากสตูดิโอนี้ แต่เวลาให้ข่าวต้องห้ามบอกว่าติดจากสตูดิโอ ให้บอกว่าติดจากตลาด ให้บอกว่าติดจากห้าง
ติดจากครอบครัว
ให้บอกว่าติดจากเวทีประกวด
อ๋อ
ห้ามบอกว่าติดจากสตูดิโอ
แล้วอย่างนี้สตูดิโอเขาก็ควรจะปิดเลยไหมแม่ไม่ควรจะมาอัดรายการแล้วหรือเปล่า
ปิดปิดเปิดเปิด
เสียงแม่พูดไม่ค่อยเต็มเสียงนะครับเป็นไรคะแม่
ปิดปิดเปิดเปิด
อ๋อเป็นง
ติดี้ทีหนึ่งก็ล้างทีหนึ่ง
อืม
เปิดทีหนึ่งก็ติดก็ล้างทีหนึ่ง
อืม
ปิดปิดเปิดเปิดเห็นว่าหลายคนก็ไปเช่าสตูดิโอข้างนอกถ่ายแล้วนี่
แม่ว่าหน่วย งานรัฐควรเข้าไปดูแลเรื่องตรงนี้ไหมคะเพราะว่ามันเริ่มระบาดหนักขึ้น
มันต้องให้คนข้างในพูดค่ะ แล้วออกมาพูด
อืม
เพราะว่าเราพูดมากไม่ได้ เราเป็นแค่สื่อ
ค่ะ
พูดมากเดี๋ยวเขาฟ้อง ต้องให้คนข้างในออกมาพูด แล้วก็เป็นตัวแทน ของประชาชนชาวไทยที่แบบว่าต้องมานั่งคอยปิดข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการติดโควิด แล้วก็มีการปิดข่าวอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
บางทีเนี่ยติดอีกที่หนึ่งแต่ให้โกหกว่าไปติดอีกที่หนึ่งอย่างเงี้ยมันก็
บอกไทม์ไลน์ผิดพลาดเหรอแม่
ไม่ใช่บอกไทม์ไลน์สั่งให้บอกไทม์ไลน์ให้โกหกไทม์ไลน์
อืม
เขาถึงได้มีคำว่าไทม์ไลน์ที่หายไป
แต่แม่ยืนยัน confirm ว่าแม่ได้ยินมาไม่เพี้ยนแน่นอน
แหล่งข่าวแม่คนนี้
ชัดได้
ก็ติดมาจากสตูดิโอนี้
อ๋อ ก็คือติดเองด้วย
แหล่งข่าวแม่ก็ติดโรคมาจากสตูดิโอนี้ค่ะ
แล้วเขากำชับกับเพื่อนของคุณแม่เลย
เป็นกฎที่เขารู้กันว่าห้ามไปบอกใครว่า
ติดมาจากสตูดิโอนี
ติดมาจากสตูดิโอนี้เด็ดขาดถ้าเป็นคนในบอกโดนไล่ออก
้ แล้วถ้าเป็นคนนอกล่ะ
ถ้าเป็นคนนอก จะไม่ป้อนงานให้ตลอดไป
อุ้ยแรงมากตัดงานเลยเหรอ
ใช่ค่ะปิงก็น่าจะรู้จักนะเพราะเพื่อนปิงก็อยู่สตูดิโอนี้
อุ้ยแรงมาก แรงมากแม่เอาแล้วไง
<laughs>
หางานเข้าบ้านหนูแล้ว แม่คะอยากจะฝากอะไรถึงมาตรการหน่อยละกัน การดูแลนะตอนนี้แต่ละพื้นที่ที่เป็นสตูดิโอจุดพื้นที่เสี่ยงในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่
หลายสตูดิโอเขาก็พยายามแก้ไขนะคะไม่ใช่ว่าเขาไม่แก้นะคะเขาแก้ไข แต่มันแก้แล้วมันไม่รอด เพราะว่าบางสตูดิโอเนี่ยลงภาพตรวจเฉพาะดารา แต่อย่าลืมว่าคนที่ไม่ใช่ดาราทีมงาน backstage เขาไม่ได้ตรวจ และพวกเนี้ย เขาก็ติดมาแล้วก็มาแพร่กันอยู่ในสตูดิโอจนเป็นข่าว เพราะฉะนั้นเนี่ย มันยากค่ะที่จะป้องกัน
ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยมันต้องมีวัคซีนดีๆออกมาสัก 2-3 ตัว
แม้แต่คนฉีดวัคซีนก็ติดแม่เอาจริงๆถ้าหนูเป็นแม่เป็นฉีดวัคซีนก็เป็น
ให้ฉีด เรายังเจอวัคซีนที่ยังไม่เห็นผลแบบ 100% ไงฮะ
ค่ะ
ถ้าเราเจอวัคซีนดีๆแบบ 100% เนี่ยโอกาสที่มันจะสุ่มเสี่ยงมันก็มีน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยใจเย็นๆค่ะคนไทยก็ต้องสู้กันต่อไปพี่ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนอกจากการให้กำลังใจซึ่งกันและกันค่ะ
แล้วแม่ออกมาพูดอย่างนี้แม่กลัวเขาฟ้องแม่ไหมล่ะแม่มาพูดโพงโพง
แม่ไม่ ได้เอ่ยชื่อสตูดิโอสตูดิโอในกรุงเทพมีเป็นหมื่นๆสตูดิโอถ้าเขาเดือดร้อนก็ฟ้องได้เลยแม่
ก็เขาก็บอกว่าแม่เดี๋ยวเขาก็หาว่าแม่เลี่ยงบาลีอีก
ไม่ใช่เรื่องบาลีในสตูดิโอนี่ก็สตูดิโอทุกอย่างก็มีสตูดิโอ ข้างในมีกี่สตูดิโอ
สตูดิโอ อะไรแม่
เป็นร้อยๆสตูดิโอถัดไปอีก ไปแถวนู่นแถวนี่มันก็มีสตูดิโอหมดฉันไปถ่ายงานไปถ่ายรายการบุ๋มปนัดดากลางทุ่งนามันยังมีสตูดิโอเลยเพราะฉะนั้นเขาไม่เห็นเดือดร้อนเลย
อ่า ค่ะ
ติดตามรายการเต๋าตอบได้นะคุณผู้ชมนะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะเวลา 21 นาฬิกานะทางช่องนี้เลยนะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะ Subscribe และกดกระดิ่งด้วยเช่นเดียวกันครับ